สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ ลุงใหญ่ได้พามาเมืองไก่นักกีฬาพ่เนาะครับเนาะ ไก่โหไก่แชมป์ไก่นักกีฬาพ่เนาะครับเนาะนี่บ่แม่นธรรมดานะครับเนี่ย ผ่านการแข่งขันมาแล้วเนาะครับเนาะเนี่ยชนะ2ครั้งซ้อนแล้วครับเนี่ยโอ้เนี่ย บ่ธรรมดานะครับ เลี้ยงแบบธรรมดาแต่บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะเมืองเนี่ย ส่วนทั้งพี่ก็เป็นลูกทีมเพิ่นเนาะครับเนาะค่ายเดียวกัน ค่ายเดียวกันเนี่ยครับ ค่ายเดียวกัน ลุงใหญ่ก็ให้เมืองลูกทีม ในค่ายของเพิ่น ทุกๆโตเนาะครับเนาะนี่ครับลูกทีมเพิ่นอีกเนาะครับเนาะ เพิ่นเตรียมออกแข่งขันเนาะครับเนาะ โอ้ ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็สิเอาออกมาฟิงแดดเนาะครับเนาะกาดน้ำฟิงแดดเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ การขุนไก่ เพื่อไปแข่งขันกับเพิ่นก็เฮ็ดประมาณนี้นะเนาะเนี่ย ส่วนตัวนี้เป็นสนามออกกำลังกายเพิ่นเนาะครับเนาะ เนี่ย สนามออกกำลังกายตัวนี้ เป็นภูผาแลนเนาะครับเนาะ ภูผาแลนเพิ่นสิก็ บังแดดให้เนาะครับเนาะ เนี่ย เนี่ยครับ กลับมาเมืองตัวเอกคือเก่าเนาะครับเนาะ เจ้าของฟาร์มมันทั้งสีขาวทั้ง เลี้ยงไก่นำนะครับโอ้ใจมากหลาย <laughs> เนี่ยครับเรา เอาทุกอย่างเลยนะครับเนาะ สีขาวเลี้ยงหมูนะครับเนาะเลี้ยงไก่ เพื่อออกแข่งขันพร้อมเลยเราว่าธรรมดาพอนะ ไก่เราไข่แน่ทุกตัวอยู่ครับเนี่ยออกแข่งขันยามใดก็พอได้ลุ้นอยู่ครับเนาะ ก็พอได้ลุ้นอยู่ออกแข่งขันแต่ละเทื่อก็ได้เนี่ย ก็ประสบความสำเร็จมากก็หลายเทื่อ เป็น2เทื่อแล้วนะครับตัวนี้เนาะครับเนาะเขาเฉินชัยเนาะครับเนาะ เขาเฉินชัยมา2เทื่อแล้วเนี่ยโอ้ ก็ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ เนี่ย ฟิงแดดตอนเช้าๆนะครับเนาะให้ร่างกายมันแข็งแรง นี่ก็แข่งขันมา บ่กี่มื้อเองนะครับเนี่ย ร่างกายมันก็เริ่มพักผ่อนไปแล้วนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยเพิ่น ก็จะเข้าห่มนะครับเนาะนี่เมืองหุ่นเพิ่นเต็มๆนะครับเด้อ เนี่ย เอกในฟาร์มเลยครับเนี่ย ตัวเอกในฟาร์มเมืองคักๆครับ <laughs> นี่แหละหน้าตาเพิ่นประมาณนี้แหละเนี่ย อ๋อ ธรรมดาครับ ว่าตัวเองมันคือจับยากกับตัวเอง ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ แค่นี้แหละ สวัสดีครับ